มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราหรือปัตตานีรุมอกิตอนะครับผมอัศริยะสมแอนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการ ปัตตานีบ้านเราวันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นเทปแรกนะฮะวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราจะดำเนินการรายการปัตตานีบ้านเราเนี่ยตลอดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกานะครับโดยคอนเซปต์ของทางรายการนั้นเราจะพูดจาพูดคุยกันถึงเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็การบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของข่าวสารทั่วไปนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่ง รายการปัตตานีบ้านเราหรือปัตตานีรุมอกิตอนั้นเป็นรายการที่ เรามุ่งมุ่งหวังนะฮะเรามุ่งหวังว่าจะนำข้อมูลข่าวสารนะครับจากในส่วนของทางท้องถิ่นต่างๆจากอบจ.ก็ดีนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดี เทศบาลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลก็ดีนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นะครับมาให้ข้อมูลความรู้ให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับที่รับฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็รับฟังรับชมทางเพจสวท.ปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ ปฏิบัตินะครับแล้วก็มีโครงการอะไรดีๆนะฮะเราก็จะ เป็นช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ สามารถที่จะ บอกกล่าวนะฮะข้อข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนที่รับฟังกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผู้บริหารในระดับจังหวัดนะครับก็จะสามารถที่จะรับฟังผ่าน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็รับชมผ่านทาง Facebook Live เพจสวท.ปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์โดยมีผมอัศริยะ อัศมแอเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
ช่วงท้องถิ่นปัตตานี
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับช่วงท้องถิ่นปัตตานีนะครับเราก็ได้เชิญผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีวันนี้วันแรกนะครับวันนี้วันแรกของการจัดรายการปัตตานีบ้านเรานะครับเรา ได้รับเกียรตินะครับจากท่าน มะรอสดีเงาะนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบานานะครับ อยากให้ท่านได้ พูดคุยกับพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งนะครับว่า เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้นะฮะ ถือว่าหลังจากที่ทาง เอ่อ กกต.ได้มีการรับรอง เอ่อ ผลของการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ได้ดำเนินการอย่างไร แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะฮะ ทางอบต.บานามีแนวนโยบายในการพัฒนาพี่น้องประชาชนอย่างไรครับ เชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดี พี่น้องทั้งผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ ก็ผมนายมะรัศดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบานานะครับก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับก็ได้รับ
ครับ
ความไว้วางใจจากประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกผมให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบานา
ครับ
ผมก็ขอโอกาสนี้ ขอบคุณ พี่น้องชาวตำบลบานาทุกท่านนะครับที่ได้ ไว้วางใจในตัวผมนะครับ สำหรับ ผมก่อนที่จะพูดถึงนโยบายนะครับผม ขอ สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการเมืองนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
บางบางคนหรือว่า ชาวบ้านบางส่วนนะครับ คิดว่าการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ เลวร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
นะครับสร้างความแตกแยกให้แก่ประชาชน
ครับ
นะครับ
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วนะครับการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม การเมืองคือวิถีชีวิตของประชาชน
ครับ
การเมืองสามารถที่จะ ชี้ชะตาของประชาชนในการเป็นอยู่กับประชาชนการสร้างการเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนมันอยู่ที่การเมืองนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า เฉพาะ ผู้ที่ลงการเมืองเท่านั้นนะครับที่จะทำให้การเมืองนั้นดีหรือไม่ดีแต่ตัวในตัวการเมืองนั้นมันสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นประชาชนต้องคิดว่าการเมืองเป็นสิ่งที่ดีทุกคนต้อง ต้องอยู่กับการเมือง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราจะเลือกคนที่มา บริหารมาอยู่ในในเล่นเล่นในการเมืองนั้นต้องหาคนที่ดี
ครับ
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าการเมืองกับศาสนา มันต้องอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าศาสนาได้ บ่มเพาะศาสนาได้สร้างบุคคลให้เป็นคนดี
ครับ
นะครับความดีก็ต้องอยู่กับการเมือง
ครับ
นะครับฉะนั้นการเมือง การเมืองต้อง ดูแลการเมืองต้องปกป้องศาสนาแต่ศาสนาต้องเป็นผู้นำของการเมืองนะครับ
ครับ เอ่อ ท่านนายกครับ เอ่อ การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.เนี่ยมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน เรา ช่วยเหลือประชาชนในมิติใดบ้างครับ
ครับเอ่อ เอ่อท้องถิ่นหรือว่าอบตนะครับเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นเอ่อ การเป็นอยู่ของประชาชนทุกอย่างนะครับมันขึ้นอยู่กับอบต อบตดูแลประชาชนได้ทุกอย่าง นะครับตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับตั้งแต่ การงานการอาชีพตั้งแต่สิ่ง สิ่งแวดล้อมต่างๆการศึกษา นะครับการงานการอาชีพปากท้องของประชาชน
ครับ
นะครับก็เป็นงานของอบตทั้งนั้นทั้งนั้นเลยครับ
นะครับ มีอะไรบ้างครับ เชิญครับ
ครับคือแนวนโยบายของผมในการที่จะดำเนินการ ในระยะเวลาสี่ปีตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนั้นมันก็มีหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่ ผมอยากจะทำมากที่สุดก็คือ เรื่อง ศาสนสถาน
ครับ
นะครับเพราะว่าผมผมได้กล่าวข้างต้นว่า ศาสนาต้องนำการเมืองนะครับคุณธรรมต้องอยู่ข้างหน้าแล้วก็การเมืองต้องมีคุณธรรมฉะนั้น สิ่งแรกที่ผมอยากจะทำก็คือศาสนสถานทั้งมัสยิดและก็วัดผมจะสร้างมัสยิดให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่นะครับประชาชน ไปมัสยิดประชาชนไปวัดอยากจะอยู่นานๆนะครับฉะนั้นผมต้องพัฒนา
ครับ
มัสยิดและก็วัดให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่า ทั้งมัสยิดทั้งทั้งทั้งวัดนั้น เป็นแหล่งที่สร้างความสงบในด้านจิตใจของประชาชน ถ้าประชาชนจิตใจสงบแล้วสติมันจะมาพอสติมานะครับการงานทั้งสิ้นที่เขาทำมันก็จะดีขึ้น
อืม ปัญญาก็จะเกิด
นะครับ ปัญญาก็จะเกิดนะครับ
อืม ครับ
ครับ อันนี้สิ่งแรกนะครับแล้วก็ในระดับต่อไปก็คือปากท้องของประชาชน
สำคัญมากครับ
นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับฉะนั้น ด้านการส่งเสริมอาชีพนะผมก็ทำไปแล้วบางส่วน
ครับ
นะครับฉะนั้น บานาเป็น ตำบลที่อยู่ใกล้ตัวเมือง
อา ใช่ครับ
และก็มีสะพานปลา นะครับแล้วก็
สะพานปลานี่ดูแลโดยอบต.บานานะ
ไม่ไม่ไม่ได้ดูแลครับสะพานปลาเป็นองค์กร
ครับ
เป็นองค์กร
เป็นองค์กรมหาชนใช่ไหมครับโอเค
เป็นองค์กรมหาชนนะครับ ฉะนั้นผมอยากจะสร้างตลาดนัด
ครับครับ
นะครับ ตลาดนัดการเกษตรนะครับมีทั้ง ตลาดนัดที่ ถูกต้องตามสุขอนามัยนะครับ
อืมครับ
อันนี้สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำแล้วก็ ในเรื่องปากท้องของประชาชนตำบลบานาเรามีนาเกลือนะครับ
อาครับ
ซึ่งในในจังหวัดปัตตานีก็มีที่บานากับตันยูโรโลนะครับตอนนี้ที่ที่หลงเหลืออยู่
ตอนนี้เหลืออยู่สองแห่งเอง
นะครับ สองแห่งนะครับ
เท่านั้นใช่ไหมครับ?
อ่าครับผมคือประชาชน คิดว่าการทำนาเกลือนั้นเป็นเป็นงานหนักและก็รายได้น้อยนะครับที่จริง เกลือนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องอนุรักษ์ไว้
ครับ
ฉะนั้นการพัฒนาในด้านการทำทำนาเกลือผมจะต้องทำให้มันดีที่สุด
ครับ
แล้วก็วิชาลัยนาเกลือนะวิชาลัยนาเกลือมันจะต้องเกิดนะครับที่บานา
วิทยาลัยนาเกลือ
วิชาลัย
วิชาลัย
วิชาลัยนะครับก็เป็นแหล่งเราสร้างอาคารแล้วก็สร้างแหล่งเรียนรู้
อ๋อ ครับ
ให้แก่ให้แก่ชาวบ้านนะครับ
วิทยาลัยใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
อ๋อวิทยาลัยนาเกลือนะครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นต้นแบบ คราวนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดสนใจอีกที่หนึ่งนะฮะ
ครับผม
ก็คือทั้งจังหวัดปัตตานีตอนนี้นาเกลือก็อยู่ อยู่แค่
อยู่แค่บานากับตะโยโลนะครับเอ่อ
บาบา บานากับตะหยงลูโละเท่านั้นเอง
มีตอนตอนนี้บาราโหมก็มีบางส่วนนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ
ก็มีบางส่วนใช่ไหมฮะ ครับ แต่บานาเนี่ยก็ยังถือว่าอนุรักษ์อยู่
ยังอนุรักษ์อยู่ครับ
เอ่อ ช่วงท้าย ช่วงท้ายสักประมาณสักห้านาทีเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านนายกได้ ได้ ได้ ได้กล่าวนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ผมเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยก็จะมีผู้บริหารในระดับจังหวัดที่ก็ฟังเราอยู่นะครับ นะ กล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าใน ในเรื่องของ เอ่อ การ การพัฒนาและก็แนวโน้มนะฮะ ของ ของการบริหารจัดการของอบต.บานาโดยท่านนายกซึ่งถือว่าเป็นท่านใหม่แต่เป็นท่านเก่าเนี่ยผมจะไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรดี ก็คือเป็น
ครับ
เป็น เป็นท่านเดิมนะฮะเป็นท่านเดิม
ครับผมครับผม
นะครับ สักห้านาทีครับเชิญครับ
ครับคือเอ่อผมอยากจะเรียนให้ทั้งพี่น้องเอ่อได้รับทราบว่าตำบลบานาเป็นตำบลที่ใหญ่นะครับประชากรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่ใกล้กับชานเมือง
ครับ
นะครับฉะนั้น โดยลำพังการเป็นอบต.บานานั้น การที่เราจะไปรับใช้ประชาชนให้ทั่วถึงและก็โดนจุดนั้น ตอนนี้ ลำพังในฐานะของอบต.เราไม่สามารถดูแลพี่น้องได้แล้วนะครับเพราะว่า ในตัวเมืองพี่น้องก็เต็มไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ทยอยมาสร้างบ้านในในชานเมืองก็คือบานา
อ๋อ
เป็นตัวหลักนะครับฉะนั้นความเจริญของตำบลบานานี้ ถือว่าเป็นก้าวกระโดดนะครับเร็วมาก
เข้าใจแล้ว
นะเกิดเกิดหมู่บ้านเกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นเรื่อง
อืมอืม
เรื่องไฟ ไฟสว่างน้ำใสไฟสว่างถนนเรียบที่จริงทางรอบนอกเราทำไปเกือบทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเหลือที่หมู่บ้านที่กำลังเกิดขึ้นใหม่
ครับ
ในตำบลบานาอย่างเช่นหมู่บ้านมั่งคงนุสันตารา
ครับ ครับ
นะครับหมู่บ้านมั่งคงปัตตาบารู
ครับ
นะครับสถานที่ที่เกิดขึ้นใหม่ฉะนั้นเหล่านี้เราก็ต้องวางแผนในการที่จะพัฒนาในระดับต่อไปนะครับก็ตอนนี้ทางจังหวัดยังไม่ได้มอบพื้นที่ให้แก่อบต.บานาสามารถที่จะดูแล
อืม อืม
เราจะดำเนินการเรื่องนี้เพื่อที่หมู่บ้านที่เกิดขึ้นใหม่จะต้องมีความสะดวกสบายทั้งน้ำทั้งไฟทั้งทั้งถนนนะครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ